สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครที่กำลังจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะ ชาวธาตุไฟ ขอเริ่มต้นดูที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ มันขอใช้เป็นสำรับนี้นะ ชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของตัวคุณนะ มนต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือสามารถรับชมนะคะ เรียกว่า นำไปปรับใช้ได้ถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวในคลิปนี้ตรงกับเรื่องราวของตัวคุณนะนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่ Knight of Coins นะคะ King of Wands The Emperor นะคะ แล้วก็มีไพ่ Temperance นะ ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานของตัวคุณเนี่ยมนมองว่านะคะ น่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งมีการพัฒนานะคะ ไปอยู่ในจุดของ ที่เรียกได้ว่ามันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะนะคะ หลายคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำงานนะคะ ที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์ในการโยกย้ายปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเนาะ ไปสู่จุดที่มันดีกว่าเดิมนะคะ มีการปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตหลายอย่างนะ แล้วก็มนมองว่านะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณ ตั้งเป้าหมายในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ากำลังมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตานะคะ กับการที่จะ ทำงานหาเงินนะคะ ก็รู้สึกว่าเป้าหมายชีวิตคุณมันค่อนข้างเริ่มชัด แล้วก็หลายคนมีการประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการงานอย่างที่คุณได้ตั้งเป้าตั้งใจไว้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครนะที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อยนะคะ มาดูกันนะ ใครที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ พลังงานของเขาเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ The Hermit จ้า สิบไม้เท้านะคะ ยังไงคะเนี่ย Queen of Cups นะคะ แล้วก็มีไพ่ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ มนมองนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เขา ค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว นะคะ เป็นคนที่โฟกัสกับเรื่องราวของตัวเองค่อนข้างเยอะนะ มนว่าคนคนนี้เขามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหรือว่าสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะมากเลยนะคะ อาจจะเป็น The แบก ในบางเรื่องบางราว อย่างเช่นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะเป็นเสาหลักของที่บ้านด้วยก็ได้ มนรู้สึกว่า เขามีภารกิจมีสิ่งที่ต้องทำแบบ เยอะมากนะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่ เหมือนกับเขามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแบบมันเกินตัวเขาไป มันทำให้รู้สึกว่า overload รู้สึกว่ามีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้เนี่ยถ้าเรามองภายนอกมนว่าอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจอะไรใคร หรือไม่ได้ไปโฟกัสอะไรที่ใครอย่างเต็มที่ แต่ถ้ามองลึกๆนะมนว่าเขามีในเรื่องของความรัก ความหวังดี ความห่วงใยใส่ใจที่มีให้กับตัวคุณน่ะนะคะ ภาพรวมอะมนมองว่า มีลักษณะของการที่แบบน่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี ดูดี แล้วก็มี อาจจะมีกลิ่นอายแบบว่าทรงแบบทรงแบดหน่อยๆอะไรแบบนี้อะ คือเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดู friendly นะคะสำหรับคนคนนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอดูเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ ลักษณะเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า ไพ่ The Sun นะคะ Hierophant นะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ มนมองว่าคนคนนี้นะ ลักษณะของเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นน้อง เป็นคนที่เขาเอ่อ ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจหรือว่ามุ่งมั่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากๆนะคะ คนคนนี้ที่มนมองเนี่ย มนว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจกับในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตแบบ เยอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อย่างที่คุณบอก อ่า อย่างที่เราบอกในตอนแรก คือมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องราวของความรักมาก เหมือนกับ โฟกัสชีวิตส่วนตัว โฟกัสตัวเอง แล้วก็เข้าใจอะไรตามหลักความเป็นจริงอะค่ะ เหมือนว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มาในทางแบบสายธรรมะ หรือว่า ชอบที่จะเป็นการแบบว่าอยู่คนเดียวด้วยอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากมีโลกส่วนตัวสูงนะ มนว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าไปฝักใฝ่ในเรื่องราวของความรักอะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูในส่วนของพลังงานนะคะของเขาดูซิว่าจะมีการ take action อะไรนะคะ มาถึงชาวธาตุไฟบ้างนะ คนคนนี้นะคะ จะมีการ take action อะไรมาถึงชาวธาตุไฟคะ มีไพ่เก้าเหรียญ มีไพ่ The Moon นะคะ สามไม้เท้า แล้วก็มีไพ่สิบดาบนะ มนว่าลักษณะมันดูแบบมีพลังงานของความรู้สึกที่เป็นเรื่องของการ recovery การฟื้นฟูอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ การ take action ของเขานะคะ มนว่าเหมือนเป็นการรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างนะ มันเหมือนกับมีมุมมอง มีเป้าหมาย มี goal แล้วแหละในใจว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่เหมือนรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง อาจจะรอในเรื่องของการ recovery การฟื้นฟู การ healing อะไรต่างๆ ทั้งตัวเขาตัวคุณด้วยก็ได้นะคะ คุณสองคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันในเรื่องของการที่อาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรัก หรือสิ่งต่างๆที่มันมีความเจ็บช้ำหรืออะไรมาแบบเนี้ย มนรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการที่ทำให้รู้สึกว่า มันอาจจะมาแมทช์กันตรงนี้ได้ดี หรือว่าช่วยกันในเรื่องของการ heal ใจซึ่งกันและกันอะนะคะ คือมีอะไรที่ลิงก์กันด้วยการ take action เนี่ย มนว่าเป็นภาพรวมของการที่คุณทั้งสองคนอาจจะเติมเต็มความสุขด้วยตัวคุณเอง เหมือนประมาณว่าเราต้องเติมให้ตัวเองเต็มก่อนอะ เราไม่ได้ไปคาดหวังกับคนคนนี้ว่าเขาจะมาเติมเต็มความสุข ความสมหวังอะไรให้กับเราในเรื่องบางเรื่องอะค่ะ หรือในเรื่องความสัมพันธ์เวลาที่เราจะมีการคุยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรารู้สึกว่าเราก็แฮปปีมีความสุขกับตัวเองก่อน งานอดิเรกของตัวเอง งานของตัวเอง สิ่งต่างๆ ทำตัวเองให้มีความพร้อม แล้วก็ถ้าเกิดว่าความรักที่เข้ามานะคะ เข้ามาโอเค ก็สามารถเรียนรู้พัฒนาต่อยอดกันไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาในรูปแบบที่แบบมันไม่โอเค ก็แค่กลับมามีความสุขกับตัวเองเท่านั้นเองประมาณนี้นะ เหมือนว่าแนวความคิดของคุณสองคนอาจจะมีการลิงก์ๆกันตรงนี้นะคะ แล้วก็เห็นถึงในเรื่องของความวิตกกังวลอะไรบางอย่างที่คนคนนี้เขารู้สึกอะนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มั่นใจหรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหน คุณจะชอบเขาหรือเปล่า คุณจะรู้สึกโอเคกับเขาหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีการ take action อะไรอีกนะคะ คนคนนี้นะ ถึงชาวธาตุไฟนะคะ สิบถ้วยมาเลย เก้าไม้เท้าและแอบมองแอบส่องแน่นอนนะ เหมือนว่าเขาอาจจะมาเป็นสายเปย์อะไรบางอย่างให้กับคุณด้วยนะคะ มีไพ่ King of Coin ด้วย แล้วก็มีไพ่สิบถ้วยนะคะ น่าจะเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึกหรือมอบสิ่งดีๆ มอบความรู้สึกดีๆให้ มันจะได้เป็น feeling ความอบอุ่นเหมือนคนในครอบครัว เหมือนแบบมีความผูกพันกัน ซึ่งมากไปมากกว่าของความรัก passion อะไรที่มีอะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรจ๊ะ มีไพ่ Dreamer ขึ้นมานะคะ The Dreamer จ้า King of Air ราชาถือดาบนะคะ Page of Earth เด็กถือเหรียญ แล้วก็ The Wheel นะคะ มนว่ามีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาความก้าวหน้าที่จะจะมาหาคุณแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มนว่าคุณสองคนนะคะ คนที่เขาจะเข้ามาตกหลุมรักคนเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นช่วงเวลาของการเตรียมความพร้อมอะค่ะ ในตอนนี้นะ แล้วก็มนว่าเดี๋ยวจะมีเป้าหมายอะไรต่างๆที่มันชัดเจนขึ้น รวมถึงในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ การสานสัมพันธ์ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ คำแนะนำจากไพ่ให้ชาวธาตุไฟค่ะ มาดูกันนะ มีไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะ ไพ่หนึ่งดาบ เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ไม้เท้านะคะ มนว่าช่วงเวลานี้สิ่งที่คุณต้องตกผลึกกับตัวเองให้ได้นะ ก็คือความต้องการของตัวเองนะคะ การที่เราค้นหาตัวตนของตัวเอง ให้เวลากับตัวเองศึกษากับตัวเอง เรียนรู้กับตัวเองว่าเราต้องการคนแบบไหน ต้องการใครเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่เราอาจจะต้อง เรียกว่ามีพลังงานดีๆให้กับตัวเองด้วย หลายอย่างต้องชัดเจน สื่อสาร มีการปรับตัวแน่นอนค่ะ กับสถานการณ์สิ่งต่างๆที่จะเจอต่อจากนี้นะคะ อาจจะมีทั้งเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้พึงพอใจ แล้วก็มีเรื่องที่คุณรู้สึกว่าแฮปปี้นะคะ มนว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องเคลียร์คัดกับความต้องการของตัวเองจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณบ้างนะคะ มีชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีมังกรมาอีกแล้ว ชาวราศีตุลนะคะ และก็โอ้ตุลซ้ำ ชาวราศีมีนนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ